ถ้าหาร้านเซอร์วิสดีๆแถวหนองก้างปลาแนะนำเลยครับร้าน ฮอนด้าเอเชีย ครับผม เพราะว่างานบริการของเขาเนี่ยครบครันนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านขายหรือว่าด้านซ่อม service เช็คระยะแบบนี้ฮะมีน้ำบริการให้ดื่มตลอดครับเวลาลูกค้ามาแคมเปญดีๆก็มีนะครับสนใจก็ลองมาดูได้นะครับตรงนี้อะไหล่แท้ๆของ Honda แบบนี้เลยฮะสามารถเลือกใช้แล้วก็มีการรับประกันด้วยนะครับช่างของเราก็บอกเลยว่ามีฝีมือและประสบการณ์ในเรื่องของการ service ภายในโชว์รูมของเขาก็ดีน่าอยู่แบบนี้เลยครับนั่งแอร์เย็นฉ่ำไปเลยครับผมและตรงนี้นะครับช่างของเราก็มีการตรวจเช็คทั่วไปนะครับลูกค้าก็ได้เห็นด้วยนะครับว่าเราทำอะไรกับรถลูกค้าบ้างนะครับบอกเลยว่าเป็นกันเองมากๆครับผมอะไหล่เขาก็จะเปลี่ยนตลอดนะครับเพราะว่าในรอบของการเช็คระยะของเขามีอะไรบ้างช่างของเรานะครับก็จะทำการ service นะครับแบบนี้เลยแล้วก็น้ำมันเครื่องบอกเลยว่าเป็นน้ำมันเครื่องแท้จาก Honda นะครับอะไรตรงไหนที่เอ่อเสื่อมสภาพแล้วก็จะมีการแนะนำลูกค้าให้เข้ามาเปลี่ยนนะครับตรงนี้แนะนำอธิบายนะครับส่วนมุมด้านฝ่ายขายของเรานะครับก็มีรถที่จะพร้อมที่จะขายให้ลูกค้านะครับสนใจรุ่นไหนก็สามารถเข้ามาจับจองกันได้เลยที่สาขาหนองก้างปลาของเราเพราะว่าบอกเลยว่าเป็นร้านที่ดีแถวหนองก้างปลาเลยยังไงฝากไว้ด้วยนะครับร้าน ฮอนด้าเอเชีย ครับ